งวดนี้หลักศูนย์ก็ยังคือเก่าติ เอาศูนย์อีหยังล่ะปู่
0 05 06ไปจังซั่นละ
05ติ โอ้ยไปซื้อไว้ลอตเตอรี่ไว้อยู่บ่
เจริญพรเด้อ FC เด้อ อันว่า05 06นี่ก็เว้ากับ โยมอยู่แต่ล่างดอก เว้า เขาเจ้าถามมาก็เลยบอก มื้อนี้ สิจัดสุด ล็อกเงินล้านเด้อมื้อนี้เด้อ เที่ยวที่แล้วได้วิ่งรูดเจ็ด เจ็ดบน ศูนย์บน ได้เจ็ดบนอยู่ ได้ 72 แต่ว่าจับคู่บ่เข้า มี 70 มีแต่ 70 ล่างหลุดเลยล่าง ล่างบ่มี จักโต มีเจ็ดตัวเดียว บนก็มีเจ็ดสองโตอยู่ แต่ว่าหังบ่มี 72 มีแต่ 70 ใส่บ่เข้าเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ ล็อกเงินล้าน เอาใหม่มื้อนี้ มื้อนี้วันที่ 4 เด้อ มื้อนี้เด้อ เฮ็ดคลิปล็อกเงินล้านให้เบิ่ง ล็อกไอ้ชุดเต็มกะปล่อยไปแล้ว ต่องวดกะปล่อยไปแล้ว เบิ่งล็อกเงินล้านมื้อนี้ วันที่ 4 นี่เบิ่งล็อกเงินล้าน เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ มันแยกบนแยกล่างคือเก่านั่นล่ะ ล็อกเงินล้าน อยู่บนตั้งหาก อยู่ล่างตั้งหากคือเก่า แยกไผแยกมันคือเก่า เอา มาเบิ่ง มาเบิ่ง ชุดบน ชุดบนเลยบาดนี้ ชุดบน ชุดบน จับคู่ 8 83 83 94 94 05 05 16 16 16 27 27 27 38 38 49 49 50 50 61 61 1 2 3 4 5 6 7 8 9 61 วิ่ง วิ่งเอาลงมานี่ก็ได้แล้วก็ยังกวางอยู่ วิ่ง วิ่งบนนี่นะวิ่งไว้นี้ วิ่ง วิ่ง 0 6 วิ่ง 0 วิ่ง 6 กุมบน กุมบน วิ่ง 0 วิ่ง 6 บน บนร่อง ตัวร่องก่อน 49 ตัวเด่นตัวฟัน 50 ตัวเด่นตัวฟัน 50 ตัวร่อง 05 ตัวเด่นตัวฟัน 61 สองกลมเด้อพี่น้องเด้อ เด่นฟันสองกลม นี่สามหาง เด่นสามหาง ล่าง ล่างบาดนี้ล่าง ล่าง ล่างจับคู่ 10 21 21 2 1 3 2 3 2 4 3 3 2 4 3 4 3 5 4 5 4 6 5 6 5 7 6 7 6 8 7 8 7 9 8 9 8 วิ่ง ตัวนี้เอาหลุดไปเนี่ยนี่ หลุดตัวนี้ หลุด วิ่งลูดบนเอาไว้นี่บนเขียนบนไว้นี่ วิ่ง วิ่ง 1 0 1วิ่ง 0วิ่ง 1วิ่ง 0วิ่ง 1วิ่ง 0วิ่ง 1วิ่ง 0โลด วิ่ง 1วิ่ง 0โลด ฟัน 10 ฟัดตัวเดียวเลยเด้อพี่น้องเด้อหมู่นั้นก็มีแต่ตัวร่องตัวกัน 10 65กัน 87 87กัน 98ร่อง 98ร่อง พี่น้องผู้ใดเขามาเบิ่งล่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อบัดนี้เด้อ ล็อกเงินล้านมาแล้วมาแล้ว วันที่1ได้แตะลูดวิ่งลูดเก็ตบนติดอยู่พี่น้องได้เก็ต2เที่ยวนี้ก็มี กลับมาแล้วจัดมาแล้ว บนล่างเด้อพี่น้องเด้อแยกกันแล้ว เอาว่าแล้วก็มาเบิ่งแคปหน้าจอไว้เด้อ ของบน บนวิ่ง0วิ่ง6หลุด จับคู่83 94 94ตัวกันตัวร่องตัวกัน05ตัวฟันตัวเน้นพี่น้อง16 2 2 7 3 8 4 9 5 0เป็นตัวร่อง61เป็นตัวเน้นตัวเด่น ของบน ลูดวิ่งลูด0กับ6เด้อพี่น้องเด้อ ล่างวิ่ง1กับ0จับคู่10กลมเด่นไปเลย21 32 43 54 65 76 87 98ตัว65กับตัวกัน87กับตัวกัน98เป็นตัวร่องพี่น้อง อย่างละเก้าคู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 9คู่ เป็นตัวร่อง98เป็นตัวร่องเอาผู้ใดเข้ามาแล้วกะ แคปหน้าจอไว้เด้อกดไลค์กดแชร์ให้แน่กดติดตามไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดกดกระดิ่งติดตามไว้เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด ย่ำเห็นได้ คลิปเด็ดๆเลขเด็ดๆมา อันนี้มื้อนี้วันที่16มิถุนายนเด้อพี่น้องเด้อ ของวันที่16ออกมาแล้ว หลัก วิ่งบนกับ06กันละพี่น้องวิ่งล่างกัน10คือว่าศูนย์ติดหมดแม่พี่น้องศูนย์เก่งศูนย์เก่งคือเก่า เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อผู้ได้เข้ามาแล้วก็ได้ให้มีโชคมีลาภกันวันที่16ลำลำเรื่อยๆกันเงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บจะจนกันเด้อ ให้พี่น้อง FC เอาไปพิจารณาเอาบ่โตได้กับมักกะจัดตัวได้ขัดกะพาน เบิ่งเอา เหล็กก็มีอย่างละ บนล่างอย่างละเก้าคู ก็มีกลมให้เนาะขันว่าแม่นมักตัวกลมกะของผู้จัดกะจัดเอาเองอยู่ในกลุ่มมันละ ในเก้าคูนั่นละบ่ว่าบนล่าง มักตัวใดกะจัดไปเลยมักขัดตัวใดกะพานไป สำหรับปูนี่ มั่นใจศูนย์นั่นละพี่น้องงวดนี้ก็ได้ศูนย์มาอีกคือเก่า แต่ว่ามันก็มาตามสูตรของเขานั่นละเนาะสูตรเขาก็มาเก่งศูนย์ก็มา เก่งศูนย์คือเก่า อาจสิมาแบบเก่ากับว่าจักพี่น้อง FC เอาไปพิจารณาเบิ่ง ตัวใดมัน มักตัวใดก็จัดเลยคัดตัวใดก็ผ่าน ให้พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนสุขๆมันๆเด้อวันที่16ให้เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพอกันไม่คลิปต่อไปสวัสดี